แค่ Peterpan ว่ะ
เออ
หรือว่าถ้าบอกฆาตกรเนี่ย สมมตินะว่าฆาตกรเนี่ยหรือว่าไอ้คนโรคจิตหรืออะไรสักอย่างเนี่ยมันคื
เนี่ย
อ Peterpan เออ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเราลองเอ้ย
แล้วอย่างที่อูบอก
ลองอ่านชื่อไหมชื่อมันคุ้นๆกันไหมอาจจะเป็นตัวละครจาก Peterpan ป่ะชื่อเด็กหายเนี่ย
เออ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 เลยดีก็ดี
มีป่ะวะ
เนี่ยผมถึงผมสงสัยว่าเอ๊ะแล้วแบบเวนดี้อ่ะเออเวนดี้ทิงเกอร์เบลอย่างเงี้ยหายไปไหนหมดวะ
อืม นั่นน่ะสิเอ้ยอันนี้ใช่นี่ป่ะวะ ไอเนี่ยมันเหมือนโจ๊กเกอร์ว่ะ
ดูยังไงก็อิดว่ะ ไม่แต่ว่าออกมาจากใต้เตียงเนี่ยน่าจะเป็นไอ้นี่
เป็นใคร
บุกี้แมนบุกี้แมน
เออเอ้ย
บุกี้แมน
ไอ้นี่มันเป็นไอ้นี่ป่ะวะเด็กหลงอ่ะไอ้แก๊งของ Peterpan ไอ้เด็กหลงอะไรอ่ะใช่ป่ะ ใช่ป่ะวะเนี่ย
ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้
กูดูไม่ออกเลยใครเป็นใครเนี่ยนอกจาก Peterpan
โอ้แต่ว่าอันนี้จะเรียกแก๊งเด็กหลงอันนี้เรียกว่าแก๊งเด็กโดนลักพาตัว
เออจากผู้สร้างวินนี่เดอะพูอ๋อเมื่อกี้ขอแก้ข้อมูลหน่อยไม่แน่ใจจักรวาลเดียวกันเปล่าแต่ผู้สร้างเดียวกัน เออ
อ๋อเฮ้ยแต่น่าจะอันเดียวกันแหละมันมาขนาดนี้แล้วมันบอก
แต่ไม่แน่ใจ
Peterpan ขนาดนี้
เออแต่ผู้สร้างเดียวกันแต่ไม่รู้จักรวาลเดียวกันป่ะ
แต่ผู้สร้างคนเดียวกัน
อันนี้ Peterpan แม่ง แอะ เอ้แต่ตอนแรกเห็นฉากเนี่ยนึกว่าจะไอ้นี่เว้ย นึกว่าจะแบบปั่นคอเด็กนะเนี่ยใช้นี่ปั่นคอเด็กอะ
เฮ้ยเขาต้องมี rate ไอ้นี่มันดีเพราะผมจำได้ว่า ไอ้ภาพยนตร์ของอเมริกามันจะมี rate เฉพาะของเด็กอยู่อะไม่ใช่ rate เฉพาะมันเป็นเหมือนกฎอะกฎอะไรสักอย่าง
เรทตัวอย่างป่ะ อ๋อห้ามเด็กไอ้นี่ป่ะ แบบตายโหด
เออมันจะมีมัน เออมันจะมีอยู่จำได้ว่าทั้งหนังซีรีส์อ่ะมันจะมีกฎข้อนี้อยู่แต่ผมไม่รู้ลึกนะคือเคยได้ยินมาว่ามันจะมีกฎห้าม
อืม เออ
อะไรอะไรเกี่ยวกับเด็กเนี่ยแหละมันมีอยู่แต่ลืมไปละแต่คือมันมีแหละเออมันเลยอาจจะไม่ถึงขั้นนั้น
นี่
ไม่งั้นวินนี่เดอะพูอ่ะแม่งก็ไปไล่เชือดนี่แล้วคริสโตเฟอร์โรบิน
อืม เออ นี่ไง Peterpan มีดาบด้วยเหมือนในการ์ตูนเลยเนี่ยที่มีมีดสั้นอ่ะ ใช่ป่าวะ
มันก็ไม่ใช่มีดสั้นอ่ะมันก็เรียกว่าดาบสั้นละกัน
อืม
อันนี้เรียกว่ามีดสั้นเลยนี่ก็คือมีดจริงๆเลยมีดทำครัวนี่แหละ
เออ เฮ้ยอันนี้มัน นึกถึงไอ้นี่เลยว่ะไอ้ Peterpan เวอร์ชันการ์ตูนเก่าอ่ะเหมือนมันจะมีฉากที่มีเงาใช่ป่ะ คุ้นๆอยู่
ถ้าเป็นตำนานคลาสสิกของ Peterpan เนี่ยนะตามหนังสือเนี่ยคือเงา Peterpan อ่ะมันเป็นเหมือนอีกตัวตนหนึ่งอ่ะเออไม่เป็นอีกเป็นเหมือน
เออ
คือเงามันเดินได้ <laughs> บอกว่า
ใช่ใช่
บางมันจะผมจำได้ว่ามีบางตอนที่เงามันออกมันเดินออกมาเองอ่ะเดินออกมาจากตัว Peterpan อ่ะแล้วปีเตอร์แพนก็ต้องไปตามจับ
ตอน ไอ้ Peterpan ของดิสนีย์อ่ะไอ้การ์ตูนอ่ะตอนต้นเรื่องเห็น Peterpan มันไล่จับเงาเนี่ย
Peterpan พูดถึง Peterpan ผมนึกถึงนี่เลยไอ้ Peterpan ที่กลายเป็นตัวร้ายในเรื่องอันเนี้ย Chipmunk อะ Chipmunk Movie ของดิสนีย์พลัสอะ
อ๋ออ๋อ เออเออ นี่ก็ ประมาณนี้ประมาณนี้ เป็น reaction สั้นๆเฉยๆนะครับ